สามสิบหกปีที่ผ่านมานี่ รัฐไทย รัฐนะทั้งรัฐบาลทั้งข้าราชการ ทั้งกองทัพและคนไทย รวมทั้งพวกเราที่นั่งอยู่เนี่ย ไม่ได้เรียนรู้หกตุลาเลยไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เก็บรับบทเรียนจากหกตุลาเลย เพราะว่า สิบ ห้าปีต่อมาก็มีการฆ่ากันอีกคือกรณีพฤษภาคมสองห้าสามห้า ตอนเกิด กรณีหกตุลานะครับแล้วหลังจากที่หลังจากนั้นก็มีการรำลึกกันทุกปีทุกปีก็ดีใจกันว่าต่อไปนี้ ทุกคนจะเรียนรู้ บทเรียนหกตุลาแล้ว การเข่นฆ่า กลางเมืองหลวงจะไม่เกิดอ้าว สิบเจ็ด สิบแปดพฤษภาสองห้าสามห้าก็เกิด และเมื่อสองปีที่แล้วก็เกิดแล้วก็คาดว่าจะเกิดต่อไปอีก ไม่ได้เรียนรู้เลยนะครับสังคมไทยไม่เรียนรู้รวมทั้งผมด้วย ผมพูดสังคมไทยหมายถึงเกือบทุกคนนะนะ ท่านก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยไปขบคิดหน่อยว่าจะทำยังไงที่เราจะเอาบทเรียน หกตุลา มาใช้ ในการชี้นำในการกำหนดหรือในการดำเนินการทางการเมืองทางสังคมปัจจุบัน นะมิให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนั้นอีก